ครับสวัสดีครับพี่น้อง พ่อกับบ่าวอุบลคนไกลบ้านอีกเช่นเคยครับพี่น้องโอ้แมตช์นี้ พ่อกัน ที่มอเตอร์ซุนน้ำกันครับผมนี่ นี่ครับ เจอกันเองครับออเตอร์ซุน ÖFK กับ OP ครับ ไฟครับผม อ๋อ ดูลูกนี้ครับผม ว่าจะเรียบร้อยหรือเปล่าโอ้โหโอ้ยน่าเสียดายครับผม ลูกนี้น่าเสียดายมาก เมืองแม่ใส่ผ้ากันฝนมาว่าฝนบ่ตกสักว่าซั่น
ใส่ถึงแม่เกตถึงแม่
เออ
ใส่ผ้ากันฝนฝนบ่ตก ไอ้ ใบอันก็รองเท้าแบบเดียวกับไฟเลยมั้งเนี่ยใช่ไหม
นี่ครับผม บรรยากาศแดดดีมากครับผมพี่น้อง แม่ทั้งสองแม่มามาเชียร์ครับผมแม่ติ๊กกับแม่เกดพุ่นนะเบ้ยคุณนายเพิ่น
บึงไอ้น้ำนั่งพับเพียบเสียบอล
ใส่แว่นตา อันนี้ครับแม่น้ำแม่น้ำนั่งเรียบร้อยเลยครับนี่ แม่น้ำมาเชียร์อย่างเรียบร้อยเลยครับผม กับแองจี้อันนี้อีกทีมนึงเลยครับนี่ บรรยากาศ พี่น้องเอ้ยนะ บรรยากาศแดดแดดดีมากครับผม อันนี้อีกทีมนึงด้วยครับนี่ อันนี้ warm up อีกอีกหนึ่งทีมครับโอ้สนามหญ้าพี่น้องเมืองคุณนะ น้ำหญ้าบ้านข้าเจ้าเมืองสวีเดนพูด แดดดีมากครับพูดโอ้ย พูด พี่น้อง สนามนี้ก็คนก็เยอะมากครับผม นี่พี่น้อง โอ้ยเรียบร้อยเลย โอ้ สาม สามสามหนึ่งบ่ครับนี่พี่น้อง สามหนึ่งแล้วครับ สามหนึ่งป่ะพี่เนาะ สี่แล้วครับ โอ้ยันแพ้ขาดด้วยครับรอบนี้ การกีฬาเนาะพี่น้องเนาะ มีแพ้มีชนะอ้าวไป ไฟเข้ามาแล้วครับผม เจอกันเองครับมาเอาซุ่นกันนะครับเสื้อแดงกันครับผม ทีมเสื้อเสื้อแดงนี่ลูก เจเกตเพิ่นครับ นี่ครับที่ที่ที่เสื้อแดงนี่เป็นลูกเจเพิ่นนี่ครับ ทีมเสื้อขาวนี่ น้องไฟครับผม นี่พ่อเพิ่นก็มาเชียร์ครับนี่ โอ้แดดดีขนาดเนาะแต่ลมเนาะ
แดดลมแดดหนาวแดด
นี่พี่น้อง
ใส่
ไปมองไฟเอ้าโอ้เจอเลยพี่คิดดู นี่ครับผมครับผม ทีม ÖFK กับทีม ÖFK อ๋อ โอ้โหลมนะพี่น้อง
อืม เว้นไอเตะดีอืม
นี่ครับผม น้อยขมูครับเบอร์สิบพี่น้อง เมสซี่น้อย แห่ง ลูกอีสานอุดรธานี หรืออุบลราชธานีครับผม เสียวด้วยพี่น้องลูกนี้ ลูกนี้ ปุ้ง โอ้ นี่ครับ
ตอนเช้าตื่นมาจะไปเก็บลูก
ไฟ
เก็บของตั้งแต่โมง
ลุยแล้วครับผมมาแล้วครับผมมีสิทธิ์ครับผมลูกนี้ โอ้โหมีสิทธิ์ครับลูกนี้มีสิทธิ์ครับลูกนี้โอ้มีสิทธิ์ครับโอ้โห นิดเดียวครับผม เสียดายครับ
มันมันมากินไอ้นี่เขาไง เนี่ยเด็กน้อยไปเก็บอันไปอันนี้
ดีไฟโอ้ ล็อกอยู่ครับผมลูกนี้
พี่สามจะมาโรมาที่บ้าน
เตะสนามเนี่ยพี่น้องเอ้ยพุ่นนะอีกที่มีแข่งขันหลายครับผม เยี่ยมบรอ ไฟเข้าไปลูก ไฟไฟโอ้ยดีมากครับผม โอ้โหไฟเกือบไปแล้วนี่ เกือบไปแล้วครับผม เมสซี่น้อยเบอร์สิบ ไฟ โอ้เขา รอ
ประตู เก็บ เก็บของเก้าโมง ของลูกไปช่วยลูกเก็บของเก้าโมง แสดงว่าแสดงว่าเก็บของเก้าโมงแล้วก็พากันออกมาเลยนะพาเด็กตามมา เดี๋ยวเดินไปถามโค้ชก่อน
นี่ครับผมพายยังเบิ่งสนามอีก นี่ครับ อันนี้มีอีกสนามหนึ่งด้วยพี่น้อง หลายสนามนะครับแข่งพร้อมกันครับผม เฮ้ยเฮ้ย <laughs> อันนี้อีกทีมหนึ่ง warm up อันนี้อีกหลายสนามครับแข่งพร้อมกันครับพี่น้อง โอ้เริ่มขึ้นมาแล้วแดดพี่น้องเลย โอ้ โอ้ยเข่าอีกแล้วโอ้พี่น้องเอ้ย หาหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย หมดดุลแล้วพี่น้องเอ้ย พาไปอีกสนามอื่นดีกว่าครับผม นะครับผมกิจกรรมของ เด็กน้อยครับผม warm up ด้วยครับอีกหนึ่งสนามครับผม แข่งหลายสนามพร้อมกันครับพี่น้อง ผู้ปกครองครับมาเบิ่งหลายอยู่ครับ เอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง สนามบอล ปีนึงมีเท่านึงเด้อพี่น้องเนี่ยจังซี่บ่ได้มี ดุเด้อครับเพราะว่า มีแต่หน้าร้อนนะครับถ้าหน้า หิมะตกนี่ก็ แล้วเลยล่ะพี่น้องเอ้ยบ่มีแล้วครับผม นี่ครับผม เอาให้พี่น้องดูพี่น้องชม แบบ บรรยากาศ สวยงาม นี่ก็อีกทีมหนึ่งด้วยครับ จักมาแต่ไสเนี่ยแหละพี่น้องเอ้ยทั่วทวีเดนนะครับผม อันนี้เจ้าหน้าที่ด้วยครับเสื้อสีส้ม นี่ครับผม อากาศสวีเดนนี่เด็กกะแดดเด็กกะ ลมนี่นะครับพี่น้องเอ้ยเด็กกะลมครับผมบรรยากาศบ่แน่นอนครับผมพี่น้อง บ่คือบ้านเฮาเด้บ้านเฮานี่ มีมีสามฤดูเนาะ ร้อนร้อนมาก ร้อนตับแตกไปที <laughs> นี่ตอนนี้ warm up ครับผม นี่ก็อีกทีมหนึ่งด้วยพี่น้อง
Skjuta hårdare. Ska skjuta bort.
นี่ครับผม อีกหนึ่งทีม รอบสนาม นี่พี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับผมจบเรียบร้อย ห้าประตู แพ้ไปครับผม ทีมมาออตซุนกันได้พี่น้อง ห้าประตูต่อหนึ่งเนาะพี่น้อง ไม่เป็นไรครับการกีฬามีแพ้มีชนะ เนาะพี่น้อง เฮ้ย การกีฬามีแพ้มีชนะพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ผมจับมือกันครับตามธรรมเนียมครับผม นี่ครับผมอยู่ เมืองเดียวกันครับผมอยู่ออตเตอร์ซุน เหมือนกันครับผม นี่ครับผมการกีฬาครับ นี่น้องไบรอัน <laughs> ไม่ เด็ก
Ja.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
Vem pratar du med?
อ๋อ <laughs> นี่แหละครับพี่น้อง เหมือนเก่าคือหลังครับผม เพียงสับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ก็เป็นกำลังใจให้กับบ่าวอุบลเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมสุดท้ายในขอพี่น้อง สุขภาพแข็งแรงพบแต่ความสุขร่ำรวยแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ